ขามหนึ่งเสาวรสหนึ่ง
เรียบร้อยครับ
โอเค สับปะรดหนึ่งอีกมะขามหนึ่ง
สับปะรดหนึ่งมะขามหนึ่ง
มะขามหนึ่ง
ครับผม
ครีมไข่มุกสอง
ครีมไข่มุกสองเอาเป็นตัวเดลิเซ่หรือว่าเป็นตัวปกติครับผม
ดาริเช่ค่ะ
เดลิเซ่นะครับ
ดาริเช่
สองปะครับ
สองใช่ค่ะ
สองนะครับโอเค
ดาริเช่สองมีเกาะหนึ่ง
วีโกะหนึ่งนะครับสักครู่ครับผม
มีเกาะหนึ่ง
วีโกะหนึ่งครับ
ครีมไข่มุกสอง
อุ้ยขอโทษฮะ วีโกะหนึ่งครับผม
ใช่ค่ะครีมไข่มุกสองเหมือนเดิมเมื่อกี้
เดลิเซ่นะครับสองโอเคครับนี่นะครับ
จ้าดาริเช่สองโอเค มะขามหนึ่งเสาวรสหนึ่ง
มะขามหนึ่งสับปะรดหนึ่ง
ค่ะ
มะขามหนึ่ง
เสาวรสหนึ่ง
เดี๋ยวนะฮะมะขามหนึ่งสับปะรดหนึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับ passion fruit โอเค
เจ้าของไม่อยู่ก็มาขามสอง
เดี๋ยวนะฮะ
เสาวรสอยู่ข้างล่างค่ะเสาวรส
สับปะรดอยู่ข้างล่างเหรอ
สีม่วงไหม
เอออันนี้มะขามครับผมสับปะรดไม่มีตรงนี้สับปะรดไม่มีฮะ
อ๋อมีแต่สับปะรดใช่ไหม
มีแต่สับปะรดครับ
โอเคได้ค่ะได้สับปะรดมา
สับปะรดไปแทนนะครับโอเค
โอเคได้ค่ะได้ มีกดหนึ่ง
วีโกะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเค
มะขามกับเสาวรสเหมือนเดิม
มะขามกับสับปะรดเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
เหมือนเดิมเพิ่มเติมไปด้วย
อ้าวแต่ สับสับปะรดไม่มีมีแต่แอปเปิลครับได้นะครับโอเค
ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้ อ้าวมะขามหนึ่งเสาวรสหนึ่งอีก
อายุ มะขามหนึ่งกับสับปะรดหนึ่งเอาเป็นเอาเป็นแอปเปิลไปแทนนะครับ
ได้ค่ะได้โอเคครีมไข่มุกสอง
โอเค ครีมไข่มุกสองของเดลิเซ่นะครับโอเค
ค่ะ โอเคดาริเช่อีกสองเหมือนเดิม
โอเคครับผมเดลิเซ่อีกสองนะครับโอเค
โอเค ดาริเช่อีกสองค่ะ
เดลิเซ่อีกสองนะครับโอเคครับผมเดลิเซ่อีกสองนะครับ
ค่ะ โอเคจบค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะปิดออเดอร์นี้
อันนี้เรียบร้อยนะครับออเดอร์นี้ปิดลังเลยนะครับ
จ้า
โอเค
ใส่แถมไปด้วย